สวัสดีค่ะ พระธุดงค์ชื่อดังเจอยายมาขอยืมเงิน 300,000 ญาติโยมกำลังไหว้พระหันมาแบบงงกันเป็นแถว พระธุดงค์ชื่อดังเจอยายมาขอยืมเงิน 300,000 ญาติโยมกำลังไหว้พระหันมางงกันเป็นแถว พระแจงเงินที่ญาติโยมถวายก็มอบให้หลวงพ่อไปหมดแล้ว วันที่ 2 เมษายน 67 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเพจเฟซบุ๊กพระศิลป์สุจิตโต พระสายเดินธุดงค์ชื่อดัง ซึ่งบวชมาตั้งแต่เด็กมีญาติโยมเคารพศรัทธาจำนวนมาก มีผู้ติดตามในโซเชียลกว่า 1.1 ล้านคน ได้โพสต์คลิปขณะพบปะกับญาติโยมที่มาทำบุญก่อนออกเดินธุดงค์ พร้อมระบุว่า ก่อนออกธุดงค์จาริกเผยแพร่ธรรมะ ยายถามขอยืมตัง 300,000 โดยเหตุการณ์ในคลิปพระลินได้อธิบายให้ยายฟังว่า พระเองไม่มีเงินติดตัวมากมายขนาดนั้นหรอก ปัจจัยเงินที่ญาติโยมถวายมาก็มอบให้หลวงพ่อไปหมดแล้ว ตอนนี้มีปัจจัยติดตัวพอแค่ค่าเดินทางในการออกเดินธุดงค์เท่านั้น ทั้งนี้คลิปดังกล่าวมีผู้คนเข้ามาแชร์ต่อกันเป็นจำนวนมาก และวิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆนานา ขอบคุณข่าวสดค่ะ